ขอบคุณครับ ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆ อีกไม่นานก็ต้องเลิกกัน กับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอยและลอย ปล่อยให้ลอยให้ลอยและลอย ให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษ ขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอย ปล่อยให้ลอยให้ลอยละลอย ว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุข แต่ก็รู้สักวันต้องเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้ว จะให้ทำเช่นไร ไม่มีทางจะย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้ว จะให้ทำเช่นไร ปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมาย อยู่กับรักที่เป็นดังความฝัน รอคอยวันแตกสลาย เมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย เยี่ยมมากครับ ตบมือเข้าจังหวะมากเลยครับ น่ารักมาก ใครร้องได้ท่อนต่อไปช่วยกันร้องด้วยนะครับ ช่วยกันครับ ปล่อยให้ลอยละลอย ปล่อยให้ลอยให้ลอยละลอย ให้ความรัก พัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอย ปล่อยให้ลอยให้ลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูเหมือนมีความสุข แต่ก็รู้สักวันต้อง ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้ว จะให้ทำเช่นไร ไม่มีทางจะย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้ว จะให้ทำเช่นไร ปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมาย อยู่กับรักที่เป็นดังความฝัน รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย โอ้โห ว่าวตัวน้อยที่ลอยสู่ความฝัน รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย ขอบคุณมากครับ
นะคะ
เป็นไง เหนื่อยไหม
เหนื่อยเชื่อแล้วพี่ทัศน์หนูว่าหนูเหนื่อยแล้ว
เออ อีกสักเพลงไหม
เป็นพี่ทัศน์ดีกว่า เดี๋ยวหนูไปศูนย์การแพทย์ต่อ
เอ๊ะ นี่ได้สปอนเซอร์จากศูนย์แพทย์ปะเนี่ย
ไม่เขาไม่จ่าย
นะฮะ ก็อย่างมาประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่รู้สึกแบบไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะฮะ ศูนย์แพทย์ชั้น 3 มีนะฮะ ไว้บริการนะครับ หรือใครที่มาเต้นแล้วรู้สึกเวียนหัวนะฮะ จะเป็นลมหน้ามืดนะฮะ ด้านหน้าบอกใช้ยาหม่องได้นะครับ ใครมียาหม่องใช้ยาหม่องนะฮะ ยาดมใช้ยาดม ไม่ไหวแล้วขึ้นศูนย์การแพทย์ชั้น 3 ได้เลยนะครับผม มีไว้บริการนะฮะ อ่ะ
ส่งเวทีต่อให้พี่ทัศน์ดีกว่านะเดี๋ยวไมค์ไปนอนรอข้างล่าง
โอเค ใช้คำว่านอน
ใช่
<laughs> โอเคนะครับคุณไมค์มากครับผมนะฮะ อย่างที่บอกไปนะฮะ เมื่อกี้ไมค์เขาจัดเพลงเร็วลูกทุ่งมา2เพลงแล้ว ผมขอเพลงเร็วลูกทุ่งอีกสัก2เพลงแล้วกันนะครับผม เมื่อกี้ โอเค คุณยายเริ่มดมยาแล้วนะ <laughs> คุณยายดมยาแล้วนะฮะ เยี่ยมครับ ดีแล้วครับ พักผ่อนก่อนนะฮะ เรามีอีกยาวนะครับ คุณยายสู้ๆ <laughs> ทางนี้ขำละขำดังมากเลย อ่ะ เรามาฟังเพลงลูกทุ่งสัก2เพลงนะฮะ เร็วๆนะครับผม ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะฮะ ขอเป็นเพลงลิเกสักวันหนึ่งนะฮะ รู้จักไหมครับ เยี่ยมมาก แค่ ชะ เอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก เหล่ใครแล้วเขาก็เซโน น้องนางเห็นเด็ดพี่ไม่โกอภิทังโอเปโทโอมันนาน้อยใจ แต่งตัวแล้วก็ดูเฉยเฉยเคยจนแล้วก็ทนไม่ไหว รสนิยมเรามันใช้ไม่ได้โอละนอโอละนายไม่มีใครทิ้งเรา จ้าจ้า มัวแต่เอิงเอิงเอยเรื่องรักก็เลยเสร็จเขาถ้าดีทีแล้วความเร็วพอๆกับเต่ากินแห้วประจำเลยเรา ไข่แดงไข่ดาวแล้วไม่เคยลิ้มเลยอ้าว จะมีบ้างไหมสักคน มาสนใจคนเฉยๆเห็นใจก็ให้รีบมาเลยเอิงเอิงเอยอยากลงเอยสักที หานางเอกลิเกอยู่นะฮะ มีไหมฮะตรงนี้ ชะชะ ชะ ฮู้ ฮู้ ชะชะ เอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก เหล่ใครแล้วเขาก็เซโน เห็นน้องนางเห็นเด็ดพี่ไม่โกอภิทังอภิโทโอมันนาน้อยใจ แต่งตัวแล้วก็ดูเฉยเฉยเคยจนแล้วก็ทนไม่ไหว รสนิยมเรามันใช้ไม่ได้โอละนอโอละนายไม่มีใครทิ้งเรา เอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยอ้าวมัวแต่เอิงเอิงเอยเรื่องรักก็เลยเสร็จเขาถ้าดีทีแล้วความเร็วพอๆกับเต่ากินแห้วประจำเลยเรา ไข่แดงไข่ดาวแล้วมาเคยลิ้มเลย จะมีบ้างไหมสักคน มาสนใจคนเฉยๆเห็นใจก็ให้รีบมาเลยเอิงเอิงเอยอยากลงเอยสักที อ้าว เอิงอ่ะเอิงเอิงเอยอ่ะเอิงเอิงเอยอ่ะเอิงเอิงเอยจ้า จ้า เชื่อหน่อยฮะ เอิงเอิงเอิงเอยอ่ะเอิงเอิงเอยอ่ะเอิงเอิงเอย วู้ขอบคุณครับ นะฮะเอิงเอยนะฮะต๊อดจักรพันธ์นะครับผมด้านหลังนะครับถ้า เพลงต่อไปเลยนะฮะ
เพลงต่อไปแล้ว
มียาดมให้ผมไหมฮะสักคน <laughs> อ๋อมี คุณยายมีด้วย ไป่ อันนี้คือเยี่ยมใช่ไหมฮะ ตื่นนอนตอนเช้าก็เอากระเป๋าสะพายบนบ่าก็คงต้องไปข้างหน้าไปตามดอกไม้ว่าหายไปไหน ก็อยู่ดีๆก็ไปซะแล้วก็ไปกันใหญ่ต้องมีรับลมขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะฮะไม่ลาสักคำโอ้โห ผมไม่คิดว่าเพลงนี้จะมีการเต้นได้ โอ้โห โอ้โห เยี่ยมมากครับ เปิดประตูไปดูถนนเจอคนเป็นหมื่นดอกไม้ของใครคนอื่นก็มาก็ไปไม่รู้ไม่ชี้ ยิ่งตกกลางคืนยิ่งอ่อนยิ่งล้ายิ่งดึกยิ่งดีก็คงต้องยอมสักทีจะตามเท่าไรก็คงไม่เจอ เจ้าช่อมาลีดึกดึกป่านนี้เจ้านอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับคงตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าช่อมาลียิ่งดึกยิ่งแย้มยิ่งบานกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขาหลงทันที โอ้โห โอ้โหมีการแบบว่าเลื้อยด้วย น่าจะเป็นนักลีลาศเลยนะเนี่ย เปิดประตูไปดูถนนเจอคนเป็นหมื่นดอกไม้ของใครคนอื่นสโลสโลสโลสเล ยิ่งตกกลางคืนยิ่งอ่อนยิ่งล้ายิ่งดึกยิ่งรี ช่วยหน่อยฮะ เจ้าช่อมาลีดึกดึกอยู่นี้ยิ่งบานกันใหญ่โอ้โหนี่ได้มาจากไหนครับเนี่ย กับใครต่อโอ้โหเยี่ยมมากเจ้าช่อมาลียิ่งดึกยิ่งแย้มยิ่งบานกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขาหลงทันที เจ้าช่อมาลีดึกดึกป่านนี้เจ้านอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับคงตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าช่อมาลียิ่งดึกโอ้โห มีการแบบว่า ติดตามเท่าไรก็คงไม่เจอ จะนอนก็นอนไม่หลับคมตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าซอมาลียิ่งนึกยิ่งแย้ยิ่งบานกันใหญ่ เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารัก
อ่ะเพลงต่อไปเลยอยู่กับผมก่อนนะฮะอยู่กับผมก่อนนะครับอีกสักเพลงหนึ่งฮะฮู้พร้อมกันนะ1 2 3ฮู้โอเคเดี๋ยวถ้าร้องจริงขอเสียงอย่างนี้นะครับอ่ะเพลงต่อไปเลยครับ พร้อมนะฮะ อีกทีฮะ เยี่ยมมากครับอีกทีครับ จาดาดา ถูกใจเธอจนได้ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี
บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่คือเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีแค่เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจที่ไหน จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง มาอีกรอบนะฮะ จัดจาดาดา
จัดจัดดาดา
เยี่ยมครับ จัด
จัดดาดา
จาดาดาจัดจาดาดา จัดจาดาดาเยี่ยมมากนะครับ
ก็เป็นคนใจง่ายก็เลยชอบคำง่ายอย่าเลยเธอฉันว่าอย่าทำให้
ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนฉันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจ
จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิด เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดจะเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง นี่อย่างน้อยนะฮะเราทำให้แม่ๆได้รู้จักเพลงใหม่เพิ่มหนึ่งเพลงนะฮะก็คือผู้นะฮะ เยี่ยมมากครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้นะฮะเราสองคนดีใจมากๆนะครับอย่างที่บอกไป ได้มามอบความสุขให้กับทุกคนในเทศกาลยิ่งใหญ่ของไทยในวันนี้นะฮะ
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิด เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เคลิ้มตลอดจะเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดา
สุดท้ายแล้วครับ
จ้า จ้าดาดา
จ้าดาดาเยี่ยมอีกรอบนะฮะ
จ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
จ้าจ้าสุดท้ายครับ
จ้าจ้าจ้าดาดา
เยี่ยมมากครับตบมือตัวเองด้วยฮะ โอ้ แล้วก็น้องมายจากเพลงเอกนะครับก็ ขอส่งลา ด้วยเพลงแห่งความสนุกในวันแบบเป็นวันในวันแห่งความสุขแบบนี้นะครับผมขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพหลังจากเพลงนี้นะฮะแต่ว่าใครหิวชั้นล่างมีของกินนะครับผมคุณยายเมื่อกี้เต้นเยอะสามารถหาอะไรทานข้างล่างได้นะครับ อะไรนะฮะ จะให้เลี้ยงโอ้โห
หมายถึงให้พี่ทัศน์เลี้ยง
ให้หมายจ้า คุณแม่เขาพูดแล้วเขามองหน้าไม้ เราเล่นนะฮะเราเล่นนะครับผม อ่ะข้างล่างมีอาหารนะครับอ่ะเพลงสุดท้ายครับกับเพลงนี้นะครับแฟนจ๋าครับ ชาชาชา เต้นได้ไหมฮะ แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆเอาแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะเยี่ยมมากครับสนุกมาใกล้ๆอารวาแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู สัญญามันรักแท้แต่เธอจริงๆเธอรักจริงนะเออน้องนอนนอนยังแอบละเมอเพ้อถึงเธอฉันเพ้อถึงเธอ
เจ้าคนกูขยานเจ้า
ถ้าพี่หลอกขอให้พี่ตาย
งั้นสาบานให้ฟ้าผ่าตาย
โอ้ไอวอตไหลอ้าว
ขี้ตัวเบเบ้อะขี้ตัวตาลาลาขี้ตัวเบเบ้อะขี้ตัวตาลาลาขี้ตัวเบเบ้อะขี้ตัวตาลาลาขี้ตัวเบเบ้อาย
ใช่ใช่ โอ้โหเข้าจังหวะมากเลยอ่ะ ฮักปีบัสกรรมบ่ลวงหลอกฮักเจ้าพลวันบ่กิ่งบ่บอกฮักนักคือไผฮักจัดนักแม่เอ๋ย
คำลวงไออยากนำไหลเจียวน้องไม่อยากของเกี่ยวคนลายใจ
คุชชี่ป่าด้าพี่ก็มีฮื้อน่ะ
เราจะอยากจะได้กลุ่มใจแต่เจ้า
ขี้จุเบเบ้อะ
ขี้จุตาลาลาขี้จุเบเบ้อะขี้จุตาลาลาขี้จุเบเบ้อะขี้จุตาลาลาขี้จุเบเบ้อาย
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ
อาละวา
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ
อาละวา
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู พี่ไม่ใช่ว่าเป็นคนในแรงไปเลยนี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนหลักเดียวใจเดียวถ้ามีเสียงเป็นท่ามลิงขี้เสื้อเป็นเสื้อขี้ลิง
พี่ไม่ต้องอ้างลิงอ้างเสื้อไม่ต้องอ้างเสื้ออ้างลิงอะไรกันจริงก็แรงให้มันจับจับพี่เถอะพี่
โอ้ยมันลอยมาลอยน้องเออ ขี้หกเบเบ้อะขี้หกตาลาลาขี้หกเบเบ้อะขี้หกตาลาลาขี้หกเบเบ้อะขี้หกตาลาลาขี้หกเบเบ้ช่วยกันครับ แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ
อาละวา
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้
โอ้แม่ยอดชู
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ
อาละวา
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู รักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลอ้าว
ขี้ตัวเบเบ้อะขี้ตัวตาลาลาขี้จุเบเบ้อะขี้จุตา
ลาลาขี้หกเบเบอ่ะขี้หกตาลาลาขี้โมเบเบอายแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมปูโอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมปูโอ้แม่ยอดชู ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ครับคุณยาย